ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรม ทั้งหลาย การบรรยายปาฐกถาธรรม ในครั้งนี้ อาตมาบรรยายโดยมีหัวข้อว่า บวชอยู่ที่บ้าน ข้อนี้ ปรารภคนเป็นอันมาก มี ความจำเป็นบวชไม่ได้ หรือเป็นสตรีบวชไม่ได้ หรือไม่มีโอกาสแม้แต่จะไปบวช ธรรมจารินีชั่วครั้งคราว เพื่อจะตัดปัญหา ข้อนี้ อาตมาขอเสนอวิธี การบวชอีกชนิดหนึ่ง คือบวชอยู่ที่บ้าน ฟังดูก็เป็นของแปลกแต่ว่าอย่าเพ้อเห็น เป็นของแปลก คำว่าบวชบวชนี่ มันมีความหมายกว้าง ความหมายสำคัญอยู่ที่ว่า ละเว้น สิ่งที่ควรเว้น เสีย อย่างจริงจัง ประพฤติกระทำอยู่ในระบบหนึ่ง ซึ่งเป็นการละเว้น ภาวะต่ำๆเหล่านั้นเสีย แม้อยู่ที่บ้าน ก็ทำได้ ดังนั้นจึงเสนอเป็นการบวชที่บ้าน อาศัยหลักที่เรียกว่า พละห้าหรืออินทรีย์ห้า เป็นธรรมะห้าประการ ที่บุคคลมีแล้ว ย่อมมีอำนาจย่อมมีกำลัง ในการที่จะตัดเสียซึ่ง สิ่งอันไม่พึงปรารถนา เช่นกิเลสเป็นต้น อยู่ที่บ้าน โดยหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้ ก็มีศรัทธา เชื่อแน่ ในพระธรรมอันเป็นที่พึ่ง ว่าเป็นเครื่องดับทุกข์ได้จริง ไม่มีความลังเลในพระธรรม แล้วก็มีความเชื่อมั่นในตัวเองว่าทำได้ สามารถจะทำได้ ก็ทำดับทุกข์ได้จริงตัวเองก็สามารถจะดับทุกข์ได้มีความเชื่ออย่างนี้แล้ว มันก็ทำให้เกิดอำนาจเกิดกำลัง ในการที่จะกระทำทุกอย่าง สรุปความลงในเรื่องของศีลสมาธิปัญญา มีศีลจริงๆอย่ามีศีลเล่นๆอย่างที่เคยทำกันมา มีสมาธิตามสมควรคือมีจิตใจแน่วแน่ มีอารมณ์เดียว ในการทำทุกอย่างดังที่จะได้กล่าวต่อไป แล้วก็มีปัญญา รู้สิ่งที่ควรจะรู้ นี่รวมกันแล้วเรียกว่ามีศรัทธาในพระธรรมที่จะเป็นที่พึ่งและศรัทธาในตัวเอง ก็จะต้องทำได้ นี่ก็สองก็มีวิริยะความกล้าหาญความภาคเพียรเต็มที่ เพราะมีศรัทธาในพระธรรมเต็มที่แล้ว มีศรัทธาในตัวเองอย่างเต็มที่แล้ว ก็ทำอย่างถูกต้อง อย่างเข้มแข็งอย่างกล้าหาญอย่างภาคเพียร ในการที่จะป้องกันไม่จิต เกิดบาป ในการจะละบาปที่เกิดขึ้นแล้ว ก็จะสร้างกุศลหรือความดีหรือโพธิ ให้เกิดขึ้นมา แล้วก็รักษากุศลหรือความดีหรือโพธิ นั้นไว้ นี่เรียกว่ามีความเพียรสูงสุด ตามหลักธรรมะ ในพระพุทธศาสนา ข้อสามก็มีสติมีสติ ข้อนี้สำคัญมาก สตินี่ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์มาก ต้องมีต้องใช้ ในทุกๆกรณี โดยทั่วไปเล็งถึงมีสติ เมื่อมีอารมณ์มากระทบจิตทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย และทางใจเอง ลองคิดดูเถอะว่าถ้าผู้ใดมีสติรู้สึก ต่อผัสสะที่เกิดขึ้นชนิดนี้ จะมีจิตใจอย่างไร ย่อมมีจิตใจสูงตามแบบของพระอริยเจ้า เป็นผู้ที่มีธรรมะ อย่างที่พระอรหันต์ท่านมี พระอรหันต์นั้นไม่มีอะไรมากไปกว่าเป็นผู้มีสติสมบูรณ์ และเด็ดขาดถึงที่สุด เป็นผู้มีสติ ที่ฝึกไว้ดี ระลึกได้เร็วระลึกได้มาก ทันแก่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อเป็นดังนี้ก็สามารถ ป้องกัน การสัมผัสอารมณ์ด้วยอวิชชา คือรับอารมณ์ ด้วยจิตที่ประกอบด้วยอวิชชานั้นเป็นความเสียหาย เป็นความ ผิด เป็นการกระทำที่ผิด จะต้องมีสติ รับอารมณ์ ด้วย วิชา อยู่เป็นประจำ ฝึกฝนความมีสติอยู่เป็นประจำ แล้วก็ มีหิริและโอตตัปปะเมื่อพลั้งเผลอเมื่อเมื่อขาดสติ เมื่อคนทั่วไปไม่รู้สึกว่าขาดสติ เมื่อขาดสติแล้วก็ยังเป็นคนหน้าด้านไม่ละอาย ยังเกเรอยู่อย่างเดิม ความมีสติมันก็มีไม่ได้ จะต้องรู้สึกละอาย อย่างจิตได้สำหรับมนุษย์ มนุษย์ผู้มีมนุษยธรรม ขาดสติไม่ได้ที่ฝึกฝนการมีสติ อยู่เป็นประจำ แล้วก็ใช้สตินั่นอย่างถูกต้องทุกคราวที่มีสัมผัส กระทบจิต แล้วก็ละอายอยู่ทุกคราวที่เผลอสติ แม้ในเรื่องธรรมดาสามัญ เช่นเผลอสติ ลืมของอะไรสักอย่างหนึ่ง เช่นลืมปิดประตูลืมปิดหน้าต่างอย่างนี้ เมื่อเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย ถ้าเป็นผู้ฝึกฝนสติแล้วก็เรียกว่าเสียหายมาก นี่เป็นลืมอะไรสักนิดหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ความไม่มีสติทั้งนั้น ทีนี้ข้อสี่ก็เป็นผู้มีสมาธิมีสมาธิ คือพึงฟังให้ดีใจความของสมาธิ ที่สำคัญที่สุดนั่น มีใจความว่า เอกัคคตาจิต มีนิพพานเป็นอารมณ์ เอกัคคตาจิตแปลจิตที่มีอารมณ์เดียวคือคิดนึกอย่างเดียวเพ่งจ้องอย่างเดียวระลึกอย่างเดียวเอกัคคตาจิต และมีนิพพานเป็นอารมณ์หมายความว่านึกถึงแต่ พระนิพพาน เพื่อประโยชน์แก่การบรรลุพระนิพพาน เข้าใจพระนิพพาน อย่างถูกต้อง ว่าพระนิพพานนั่น คือภาวะที่ปราศจากกิเลสปราศจากความทุกข์ เรียกภาษาชาวบ้านธรรมดาก็ว่าเป็นชีวิตที่เยือกเย็น เรามีความมุ่งหมายต่อชีวิตที่เยือกเย็น ที่เป็นปกติหรือตลอดชีวิต พูดว่าอย่างอื่นไม่เอาทั้งนั้น จะเอาแต่ชีวิตที่เยือกเย็นและคอยเพ่งจ้องอยู่อย่างนี้ แม้ในเพศฆราวาส ก็จะเรียกว่ามีเอกัคคตาจิต ที่มีนิพพานเป็นอารมณ์ได้ด้วยเหมือนกัน แล้วก็มีสติ บวกสมาธิ อยู่ ในสิ่งที่ จะทำกำลังทำ รู้สึกตัวดี ทั้งแต่ ก่อนทำและเมื่อทำอยู่และเมื่อทำแล้ว แต่ว่ามีสติบวกกันอยู่กับสมาธิ ในกิจการบ้านเรือน จะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างที่บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องพูดเล่น อย่างเช่นว่า กวาดพื้นกระดานอยู่ ก็ขอจิตอยู่ตรงที่ปลายไม้กวาดจดพื้นกระดาน มีจิตแน่แน่อยู่ตรงที่ปลายไม้กวาดจดพื้นกระดาน ถ้าล้างจานล้างชามอยู่ ก็มีจิตแน่แน่อยู่ตรงที่นิ้วมือที่กระทบจานที่ถูจาน ถ้ากำลังล้างหม้อถูหม้อขัดหม้ออยู่ ก็มีจิตอยู่ตรงที่เครื่องขัดหม้อ ถูอยู่กับหม้อ อย่างแน่แน่ ถ้าทาปูนอยู่ ก็ มีสติ อยู่ที่ตรงที่ขวานสำแรกไม้ขวานกระทบไม้ไล่ตอกออกไป เมื่อทำอย่างนี้ อยู่ก็ชื่อว่าเป็นผู้มีสมาธิ อย่างเลิศ อย่างชั้นเลิศ ฟังดูเป็นของเล่น แต่ผลในแท้จริงนั้นก็เป็นของจริง โดยเหตุที่เห็นเป็นของเล่นไม่เป็นใจไม่เคยทำอย่างนั้น แม้แต่จะทำอะไรอยู่ใจก็ลอยไปอยู่ที่อื่นไม่ได้อยู่กับสิ่งที่ทำ ก็เลยไม่เป็นการฝึกสติไม่เป็นการฝึกสมาธิ เดี๋ยวนี้เรามาฝึกกันอย่างนี้เสียใหม่ เนี่ยมันนั่งจะนอนก็รู้สึกตัวเมื่อนอน เดินก็รู้สึกตัวเมื่อเดินยืนก็รู้สึกตัวเมื่อยืน นั่งก็มีสมาธิที่ ที่นั่งลงกระทบพื้น นอนก็ที่ตัวกระทบพื้น เดินก็ที่ปลายเท้ากระทบพื้น ยืนก็ที่ปลายเท้ากระทบพื้น เป็นของธรรมดาสามัญที่สุดแต่ถ้าทำได้ก็จะมีสติและสมาธิอย่างยิ่ง ถึงข้อที่ห้าหรือข้อสุดท้าย ก็มีปัญญา รักษาจิตให้ไม่เกิดความคิดประเภทตัวกูของกูคือประเภทความคิดที่วุ่นวาย ให้จิตให้ว่างจากความคิดชนิดนี้ในทุกๆกรณี เมื่อทำงานก็ไม่ได้คิด ว่าตัวกูทำเพื่อกู เมื่อได้ผลงานก็ไม่รู้สึกว่ากูได้ผลงาน รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นตามกฎเกณฑ์ของธรรมดาที่ทำถูกต้อง แต่ผลงานไม่จริง ไม่ใช่ก็ไม่เป็นเรื่องของตัวกู เป็นเรื่องของกระทำที่ถูกต้อง มันจะแบ่งปัน ให้ผู้อื่นทำบุญทำทาน ก็ไม่ต้องมีความคิดประเภทตัวกูว่ากูก็ทำเพื่อได้แต่ตัวกู ทำอย่างนี้เป็นการทำตามรอยทหารลับสั้น อย่างที่สุดแล้ว เรียกว่า ทำงานทุกชนิดด้วยจิตว่าง ยกผลงานให้ความว่างทุกอย่างสิ้น กินอาหารของความว่างอย่างพระกิน ตายสดสิ้นแล้วในตัวแต่หัวปี ผู้ใดทำได้อย่างนี้ <laughs> ตามที่กล่าวมาห้าประการนี้ ผู้นั้นกล่าวได้ว่าเป็นคนบวชอยู่ที่บ้าน ตลอดเวลา ไม่ต้องเสียใจว่าไม่ได้ไปบวชที่วัด ก็เป็นสตรีหรือว่าไม่มีโอกาสจะไปบวชที่วัด ขอให้บวชที่บ้านที่ทำได้ ก็จะไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจไม่ต้องท้อแท้ใจ และก็จะได้รับผลอานิสงส์อย่างยิ่งอย่างสูงสุด ที่ยิ่งกว่าไอ้พวกที่บวชอยู่วัดบางคนได้ซ้ำไป ที่ขอท่านทั้งหลายจงรู้จักประพฤติกระทำการบวชชนิดอยู่ที่บ้าน เป็นรายการพุทธธรรมนำสุขมาให้อย่างยิ่งอาตมาขอยืนยัน การบรรยายสมควรแก่เวลาแล้วขอยุติการบรรยาย